สวัสดีครับอยู่กับผมอีกแล้วนะฮะ CHM มากับเจ้ารอกตัวนี้นะฮะ รอบนี้ก็คือ Gekkabijin X LT 2000S นะครับ ตัวนี้เป็น Gekkabijin ที่เพิ่งออกมาเมื่อปี 2024 นะฮะ ซึ่งก็คือปีที่แล้วนะครับ จริงๆมันมีตัวถูกกับตัวแพงนะครับ ตัวนี้เป็นตัวถูก แต่เดี๋ยวเรามาว่ากันทำไมผมซื้อตัวถูกนะครับ Gekkabijin เนี่ยเป็นรอกที่ออกแบบมาเป็น flagship ตัวหนึ่งของ Light Salt Water หรือน้ำทะเลนั่นเองนะฮะ เป็นเกมเบาของน้ำทะเลนะครับ ซึ่งผมก็จะซื้ออุปกรณ์ Ajing เนาะเพื่อไปเล่นช่วงปลายปีเนาะที่ไปกับกลุ่มหาเพื่อนตกปลานะครับ ก็หลายๆคนไปแจมกันได้นะ กิจกรรมดีนะครับ แล้วก็เจอนานาตกปลาหลายๆคนที่เราสามารถไปขอความรู้ได้นะครับ ซึ่งรอบที่แล้วก็จะเจอจานบีเนาะ แล้วก็เจอน้าเบียร์นะครับที่คอยแนะนำผมอยู่ มาพูดถึง Gekkabijin ต่อ Gekkabijin เนี่ยจริงๆแล้วความหมายของ Gekkabijin ก็แปลว่า Moonlight Flower หรือ Epiphyllum หรืออะไรสักอย่างนะ เป็นดอกไม้เป็น Moon Flower ที่บานแค่เฉพาะตอนกลางคืนนะ แล้วตอนเช้ามันก็จะเหี่ยวนะครับ จริงๆมันมีstory นิดนึง เดี๋ยวค่อยไปว่ากันนะก็เจ้าตัวนี้ Gekkabijin เนี่ยมันออกมาตั้งแต่ปี 2005 แล้วนะครับ เป็น flagship ด้านเกมทะเลแบบ light ก็เขาบอกว่าเขาอยากให้รอกตัวนี้มันสวยงามเหมือนกับMoonlight Flower ที่บานแค่ช่วงกลางคืนเท่านั้นนะครับ อ่ะแน่นอนครับ ตัวนี้มันถูกออกแบบมาเพื่อเล่นเกม Ajing หรือเกม Light Fishing Rock Fishing หรือพวกตกปลาหางแข็งต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไอเปียเอยปลาทูปลาทูก็น่าจะเป็นปลาหางแข็งนะ เพราะว่าเป็น mackerel นะครับ ก็หนึ่งในนั้นนะครับ แล้วก็เขาอยากให้รอกตัวนี้มันเติบโตไปกับเราเหมือนกับเป็นดอกไม้ที่บานออกมาอย่างสวยงามในยามค่ำคืนนั่นเองนะครับ ก็เลยเป็น Gekkabijin ไม่รู้ไม่เกี่ยวกันเท่าไหร่นะ แต่ว่าผมว่ามันสวยดีนะครับทั้งโลโก้เรื่องอะไรที่ออกแบบมา unbox ก่อนดีกว่านะ เป็นธรรมเนียมของเรานะ ก็กล่องนะครับไม่มีอะไรมาก เอกสารพวกนี้ไม่ขอพูดถึง เพราะว่าเหมือนกันอะรอกทุกตัวนะ ทุกคนซื้อรอกมาถ้าไม่ซื้อมือสองมือสองก็มีให้นะครับ ก็ไม่ต่างกันนะฮะ สังเกตยังไงว่ารอก Daiwa เป็น flagship นะฮะ ส่วนใหญ่ก็จะมีถุงมาให้นะ รอกที่แบบตัว top ๆนะครับ ก็จะมีถุง ก็ขึ้นอยู่กับเกรดถุงอีกนะ ถุงดีก็จะแพงกว่าถุงตัวที่ห่วยๆนะฮะ ตัวนี้ก็มีถุงมาให้เป็นถุงแบบผ้าล่มธรรมดานะครับ อ่ะสังเกตนะรอกถูกๆมันจะไม่มีนะ อุ้ยนะฮะ ก็มามีรอกนะครับกับนี่แผ่นซิมมาให้นะครับสำหรับรอง smooth นะฮะในกรณีที่เก็บสายไม่ตรงนี่ก็แยกมาแขนกับตัวรอกนะครับ ก็เหมือนเดิมกล่อง Shimano อย่างที่บอกกล่อง Shimano ไม่มีdetail นะครับ แต่กล่อง Daiwa เขาจะมีdetail บอกนะฮะว่ารอกเราเป็นยังไงนะครับ มาดูตัว body กันก่อน แขนไม่ต้องไปดูหรอกเราดูตัว body เลย Body อาจจะไม่ได้แบบ ไม่ได้สวยมากนะครับ แต่สีสันอะไรเงี้ยก็เป็นสีดำแดงที่หลายๆคนน่าจะชอบคล้ายๆ Vanford ของ Shimano นั่นเองนะฮะตัวนี้ก็ยังเป็นระบบเดิมนะ มีระบบ การตีกลับอยู่นะ ซึ่ง หลายๆคนที่ใช้รอกโบราณมาก็น่าจะพอรู้ว่ามันสามารถหมุนกลับเพื่อแบบคลายสายแบบรวดเร็วได้อะไรเงี้ยนะ ซึ่งก็ไม่ค่อยได้ใช้หรอกเพราะปกติเราเซตเบรกแล้วนะครับ มาพูดถึงเทคโนโลยีที่ให้มาดีกว่า ก็รอกตัวนี้นะครับ ก็มาด้วยดีไซน์ของ Air Drive Design เดี๋ยวค่อยไปเจาะลึกกันอีกทีว่า Air Drive Design มีอะไรบ้างนะฮะ เดี๋ยวขอไปหาข้อมูลก่อน เนื่องจากว่าเป็นรอก spinning ตัวแรกที่เอามาทำนะ ก็เลยยังไม่ได้ศึกษาอะไรเยอะนะครับ แล้วก็ body นะครับก็จะเป็นไซงอนนะครับ ซึ่งก็จะมีน้ำหนักเบานะฮะ แต่ก็ ยังไม่เบาเท่าไหร่นะ ก็เป็นไซงอน V นะครับ แล้วก็เป็น Tough Digigear ก็คือเกียร์ที่มีความละเอียดสูงแล้วก็แข็งแรงนะครับ มี Magsealed ด้วยนะ โอ้เจ๋งเลย เนื่องจากน้ำทะเลนะ มันควรจะมี Magsealed อยู่แล้ว Long Cast ABS นะครับ ก็คือการออกแบบให้มันสามารถตีได้ไกลขึ้นนะครับ แล้วก็เป็น ATD Type Brake นะครับ ATD Type Brake เนี่ย ATD ส่วนใหญ่จะอยู่บนรอกที่มี ตกปลาขนาดเล็กนะครับ ถ้าเป็น รอกที่ต้องการความ เบรกสูงๆเขาจะใช้เป็น UTD มากกว่านะครับ ก็ประมาณนี้นะสำหรับเทคโนโลยีที่ให้มาแล้วก็มีเป็น knob แบบตัว I หรืออะไรงี้เนาะแล้วก็ดีไซน์ที่เป็น Engine Plate สำหรับ ตัวเฉพาะของ เจ้า Gekkabijin ก็คือมีขอบแดงนะฮะ แล้วก็ตัวนี้ได้ที่เก็บสายแบบ ใหม่มาแล้วนะครับ เป็นสี่เหลี่ยม วางไว้ข้างๆ เดี๋ยวค่อยไปพูดถึง มาพูดถึงสเปคนะครับรอกตัวนี้จริงๆมันมีมา 3 ตัวนะครับ ก็มี LT 1000 S P แล้วก็ LT 2000 S P แล้วก็ LT 2000 S ที่ผมซื้อมานะครับ ซึ่งแต่ละตัวก็จะต่างกันในเรื่องของ การหมุนนั่นเองนะครับ ก็ พูดถึงน้ำหนักรวมก่อน ตัวพันเนี่ยจะอยู่ที่ 185 กรัมนะครับ ตัว 2,000 ทั้งหมดจะอยู่ที่ 190 กรัมนะครับ แอบหนักนิดนึงนะฮะ แต่ว่าด้วยการที่มันเป็นรอก spinning การถือลง มันจะช่วยให้เราถือแล้วรู้สึกหนักน้อยกว่านะครับ การเก็บสายนะครับแบบตัวพันที่เป็น S-P นะครับ เก็บสายหมุนโรเตอร์หมุนแขน 1 รอบนะครับ จะเก็บได้ 60 เซน ตัว 2000 S-P นะครับ จะเก็บได้ 63 เซนนะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเก็บได้ 68 เซนนั่นเองนะครับ gear ratio ที่ให้มาก็เป็น 4.8 ทั้ง 2 ตัวของตัวบนที่เป็นตัว P แล้วก็ตัวนี้จะเป็น 5.2 นะฮะ เร็วต่างกันนิดหน่อย นะครับ ไม่ได้ต่างกันมาก แต่มีผลนำใช้งานจริงๆนะครับ การเก็บสายจริงๆต้องบอกว่าเก็บได้น้อยมากนะฮะสาย 3 ปอนด์เก็บได้ประมาณ 100 เมตรนะครับ ส่วนไอ้เจ้าตัวพันเนี่ยน่าจะสาย 2.5 ปอนด์ได้ประมาณ 100 เมตรเท่านั้นนะครับ แต่โดยทุกวันนี้เราใช้สาย PE กันซะส่วนใหญ่นะครับ แต่ถ้าไปเกม Ajing ก็อาจจะใช้สาย monofilament หรือพวกสายไนลอน ก็อาจจะต้องดูตามสเปคที แต่ถ้าเป็นสาย PE นะครับ ถ้าเป็น PE 0.6 ผมว่าได้ประมาณสัก 150 เมตร ก็ 1 ม้วนพอดีสวยๆนะครับ ความยาวของแขนอยู่ที่ 40 มิลประมาณ 4 เซนนะฮะ ball bearing ให้มา 5 ตัวเลยนะ 5-1 นะครับ 5 กันกับอีก 1 ตัวนะฮะ ก็ ให้มันเยอะพอสมควรนะครับเนี่ยแล้วก็ grip ให้มาเป็นแบบ finesse ด้วยนะฮะไอ้เจ้า knob ตัวไอนะครับเบรกให้มาไม่น้อยนะให้มา5กิโลเลยนะ พอๆกับรอก bait ตัวใหญ่ๆเลยนะจริงๆก็ไปเล่นเกมหนักๆได้พอสมควรนะครับสนนราคาที่ผมซื้อมาอยู่ที่ประมาณ 3,000 กว่าบาท นะครับก็เมืองไทยน่าจะอยู่ที่ประมาณ 4,000 5,000 พูดไปแล้วเนาะกับสเปคของมันนะครับก็มาดูหน้าตานะจริงๆผมบอกว่าหน้าตามันก็สวยนะมันคล้ายๆ Vanford แต่ว่า มันก็สวยในแบบของมันแล้วก็มันเหมาะกับมันเป็นรอกแบบ compact ด้วยนะครับก็เหมาะกับการเล่น Ajing พอสมควรนะฮะอย่างที่บอกว่ามันคือรอก flagship ในการเล่นน้ำเค็มของ Daiwa นั่นเองถ้าคุณเห็น Gekkabijin ให้จำไว้เลยว่ามันคือ flagship การเล่นน้ำเค็มแบบ light game เกมเล็กๆนะครับมาพูดถึงว่าทำไมมันถึงน่าสนใจ เจ้า Gekkabijin ตัวนี้มันจะมีโมเดลหนึ่งที่ออกมาซึ่งแพงกว่าประมาณเท่าหนึ่งนะครับแต่ตัวนู้นครับเป็น body monocoque นะครับน้ำหนักจะเบากว่าพอสมควรรู้สึกว่าจะอยู่ที่ประมาณ130กว่ากรัมนะครับซึ่งเบากว่าพอสมควรเลยนะฮะ แต่ทำไมว่าผมทำไมถึงซื้อตัวนี้นะครับ1เรื่องราคานะฮะผมบอกเลยว่าเกมน้ำเค็มผมไม่ค่อยใช้รอกแพง มั้ง บางอย่างก็อาจจะแพงนะครับแต่คือรู้สึกว่าเกมน้ำเค็มแล้วเราบางทีเราไม่อยากรักษามันมากนะครับก็เราพยายามเล่นรอกถูกนะครับซึ่งตัวนี้ถ้าเทียบกับตัวที่เป็นราคาที่เป็น monocoque ตัวนู้นนะ มันต่างกันครึ่งหนึ่งนะฮะ 19,000 เยนกับ 28,000 ไม่ถึงครึ่งหรอกนะประมาณ 40-30% นะครับแต่ตัวนี้ให้ ball bearing มา 5 ตัวนะครับตัวนู้นให้มา 7 ตัวซึ่งต่างกันตรงที่ line roller นั่นเองนะครับตัวนู้นให้ line roller เพิ่มมา 2 ตัวแทบจะไม่ต่างกันเลยเห็นไหมแล้วก็ body ต่างกันที่ตรงนู้นเป็น monocoque แต่ตัวนี้เป็น Saigon ก็ทำให้ตัวนี้ยังหนักกว่าอยู่นิดหน่อยนะครับตัวนู้นก็เบากว่านะนั่นคือสิ่งที่ต่างกันเพราะฉะนั้น ทำไมมันถึงน่าซื้อก็ด้วยเหตุผล2อย่างเนี่ยผมว่ามันก็น่าซื้อแล้วเพราะอย่างอื่นมันเหมือนกันหมดนะครับแต่เรื่องดีไซน์ตัวนู้นอาจจะดูเท่ดูเป็น flagship มากกว่าดูแบบเฮ้ย มันดูเป็นของแพงมากกว่านะครับแต่ตัวนี้ก็ถือว่าโอเคนะฮะส่วน การที่เราไปเล่นเกม Ajing นะครับก็ จริงๆตัวนี้ถามว่าเอาไปเล่นน้ำจืดได้ไหมก็เล่นได้นะครับใส่สาย P 0.6 0.8 น่าจะได้100 เมตรด้วยมั้ง 0.8 เพราะว่าเราตี ตกปลาช่อนนะครับตามคลองก็ตีไปไม่ไกลมากประมาณ 20-30 เมตรก็เหลือแหล่แล้วนะครับด้วยบวกกับที่เป็น spinning ก็จะเกินตีเกินกว่านั้นได้นะครับใช้กับคัน UL สวยๆไม่ต้องคือตกปลาช่อนไม่จำเป็นต้องใช้คัน weight M อย่างเดียวนะบางทีใช้ UL อย่างนติงตลิ่งลั่นนี่ก็เห็นบ่อยๆนะครับนติงเขาก็จะใช้คัน UL อะไรเงี้ยตกซึ่งความสนุกมันจะเยอะกว่าเพราะว่า ปลาบ้านเราไม่ได้ใหญ่นะครับแล้วถ้าหลุดผิดคิวเจอปลาใหญ่เบรกตัวนี้5กิโลเอาอยู่นะฮะกับสาย C 0.8 0.6 เนี่ยก็ได้เยอะแล้วสำหรับสายญี่ปุ่นนะผมวงเล็บให้ว่าสายญี่ปุ่นถ้าสายไทยก็อย่าไปก็อาจจะใส่ได้น้อยลงนะครับก็นั่นคือเหตุผลที่น่าเล่นนะฮะแล้วก็เจ้าตัวนี้ก็ body อะไรเงี้ยดูสวยงามดูแข็งแรงทนทานแล้วก็ ดูเหมาะกับการที่มันยังเป็น flagship อยู่นะครับตัวนี้ก็ ถือว่าเป็นรอกที่น่าสนใจตัวหนึ่งที่จะเอามาเล่นนะฮะสำหรับใครที่ คิดว่าอยากเล่นงานปลาช่อนและอยากอัปเกรดการเล่นที่ดีขึ้น แล้วก็คุณยังได้ชื่อว่าคุณได้ใช้ของที่เป็นตัว flagship หรือตัวท็อปนั่นเองนะครับ ก็มาเล่น Gekkabijin ได้นะฮะไม่จำเป็นต้องไปเล่นน้ำเค็มนะ แต่ถ้าเล่นน้ำเค็มก็จะดีมาก แต่ว่าตัวนี้มันก็จะอย่างที่บอกว่ามันมี Magsealed นะครับ การดูแลลูกปืน Magsealed เนี่ยก็อาจจะต้องส่งให้ ร้านที่เขาดูแลได้นะครับ อย่างนาตั้มไบโอนิกเนี่ยฮะที่เป็นของค่ายไบโอนิกที่เขาดูแลเขา ผมรู้สึกว่านาตั้มเขาจะได้ certify จาก Daiwa มันเรื่องการดูแลรอกด้วยนะ ถ้าใครไม่ติดเรื่องอะไรเนี่ย ผมว่าส่งรอกไปให้นาตั้ม ไบโอนิกล้างได้นะครับ ก็ถือเป็นเรื่องดีนะครับ ดีกว่าเราล้างเองนะ อย่างผมถ้าเป็นมุก Magsealed ผมก็ไม่ล้างเองนะ เพราะผมก็ไม่ได้มีความรู้อะไรขนาดนั้นนะฮะ ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่น่าจะหามาเก็บไว้สำหรับใครที่สนใจรอกราคาไม่เกิน 5,000 นะครับ แล้วก็ยังเป็น flagship ด้วยนะฮะ จัดไปครับ ลงน้ำเค็มได้แน่นอนนะฮะ เนื่องจากว่า Gekkabijin ถูกออกแบบมาเพื่อการเล่นน้ำเค็มอยู่แล้ว นะฮะ ยังไงก็ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะฮะ คลิปนี้อาจจะได้ไม่ได้มาเยอะเนื่องจากผมยังไม่ค่อย familiar กับ spinning หรือคุ้นเคยกับมันมากนะครับ เดี๋ยว ตัวช่วงนี้ก็กลับมาเล่นเริ่มเล่น spinning เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะ ก็เดี๋ยวจะมีเกมทะเลที่อยากจะเล่น spinning เยอะขึ้น ก็จะมีซื้อเพิ่มเข้ามาอีกแน่นอนนะครับ แล้วเดี๋ยวถ้าเข้าใจหรือเรียนรู้มันเยอะมากขึ้นแล้ว จะมาพูดในมุมเชิงลึกให้มากขึ้นนะครับ ยังไงคลิปนี้ผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็เจอกันคลิปหน้านะฮะสำหรับ Gekkabijin LT 2000 Gekkabijin X นะ LT 2000S นะครับ ตัวนี้ด้วยนะฮะ สวัสดีครับ